ก็เริ่มลงงานครับหลังจากซ่อม เสร็จไหม <laughs> เสร็จหน่อยๆครับยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ส่วนมากก็ ทำเองนะครับสวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งพัฒนายูทูบและตั้งเพจครับ ก็ซ่อมแล้วนะครับเครื่องก็ พอได้ไหมก็พอได้หน่อยๆ เกียร์นะครับเราทำชุดเดินหน้าไปแต่ว่าใส่เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6นี่จะมีเหมือนอาการคลัตช์ลื่นๆครับ ผมต้อง ลองเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ลองเปลี่ยนน้ำมันน้ำมันแคทก็ถังหนึ่ง ให้ 3,000 ครับ น้ำมันเบอร์50ของแคทนะ โอ้แพงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้ของปตท. 1,600 ช่าง แต่ว่าหลายๆคนแนะนำให้ใช้ของแคทเลย มันจะได้จบๆนะครับ มันเป็นเหมือนอาการมันเหลวเกินไปแล้วก็เข้า มันอัดฉีด ไม่ค่อยดีนะครับเอาเดี๋ยวจะลองทำดูแต่ว่าไม่ใช่หมดน้อยนะแค่เปลี่ยนน้ำมันนะครับ ถังละ 3,000 น่ะ ถ้า5ถังก็ไปแล้ว 15,000 ครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูครับ แต่จบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องลองครับแต่วันนี้ขออนุญาตเกรดไปก่อน ทดลองดูนะครับทดลองเกรดดู ก็ พอได้อยู่นะครับก็พอได้อยู่ หลังจากที่มันพังใช้งานไม่ได้นะเราก็ทำการรื้อ ล้อนะครับที่น้ำมันมันรั่วมันซึม ก็อยู่นะครับทำเองอยู่เฉย แต่ก่อนจ้างช่างนี่ก็หมดหลายหมื่นนะ นี่ทำเองก็หมดค่าอะไรอยู่ประมาณ10,000 น้ำมันห้องโซ่ครับ แต่ว่าที่เสียก็ เป็น ไอ้นี่เสีย กระจกหลัง <laughs> ทำเองครับกระจกหลังเสียเสียเพราะอะไรมือแมคโครไปโดนก็แตก เอาอีก หลายอย่าง ก็เลยโอ้ ทำอันนึงเสร็จก็มีอันนึงนะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพในการซ่อมเท่าไหร่แต่ว่าเราก็พอทำได้งูงูปลาครับสเน็กปิดๆ ก็ดีกว่าจ้างเขา หมด 40,000 50,000 แล้วก็ ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ครั้งก่อนผมจ้างช่างไป หมดตั้งแต่ค่าช่างก็ 40,000 กว่าครับ แล้วใช้งานไม่ได้ ผมเลยโมโหว่าถ้าทำแบบนี้ ผมทำเองก็ได้นะ ก็เลยทำเองซะเลย ก็ประมาณนี้แหละนะครับอารมณ์ประมาณนี้ก็เลยทำเองนะครับ ก็เนี่ยตอนนี้ก็เกรดได้อยู่ จากที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ ว่า มันใช้งานไม่ได้เนาะ อันนี้ก็นอนไป ทำงานไปก่อนเก็บไปก่อน เครื่องก็แรงอยู่ แต่พูดถึงว่าก็อมยิ้มนิดๆนะเขาทำเองเนาะ ได้ทำเองแล้วก็ เห็นรถวิ่งได้ก็ ดีใจหน่อย ไม่ได้จ้างช่างเยอะ แต่ก่อนนี้น้ำมันตรงนี้ออกเยอะแบบ ผมก็ทำไปแล้วเปลี่ยนไฟเบอร์เปลี่ยน ทุกอย่างมีอยู่4รายการอยู่ข้างใน ได้ part มาก็ซื้ออะไร ซื้ออะไรเสร็จก็ ลงมือครับ ก็เหลือล้อทีนี้ยางหัวโล้นอีกแล้ว กระจกหลังแตกครับเนี่ย ใช้ผ้าม่านปิดเอา ไปก่อน เดี๋ยว หาตังค์ได้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ หรือจะแผ่นอะคริลิกใส่ก็ไม่รู้ ก็ไม่น่าจะแพงหรอกน่าจะ1,000-2,000น่าจะได้อยู่ ไปซื้อมาใส่ใหม่ครับ ก็ต้องขอบคุณงานการครับที่ทีมงานเมื่อวานนี้ก็เจอกันอยู่ที่นั่นแหละ ที่ไหนนะเกิดหัวนานะครับไปเกต ทำการเกตบดอัดครับ ก็พรุ่งนี้น่าจะไปอีก1วันนะครับ ทั้งชุดนะครับทั้งชุด ไปในราคา 25,000 ครับ <laughs> เอาไป จัดไปนะครับ เดี๋ยวเราเกียร์ลิ่งเสร็จวันพรุ่งนี้เราลงหินเลยนะครับเดี๋ยวเราลงหิน ก็อุปสรรคก็เยอะครับทางแคบนะครับถนนแคบ ถนนแคบเสร็จก็หญ้าเยอะหลุมเยอะ เสาไฟโอ้หลายอย่างครับ จะต้องทำการ ทำไม่ได้พัฒนามาเป็น10 ปีแล้วถนนเส้นนี้ครับตั้งแต่เป็นถนนมาไม่ได้เคยเกตไม่เคยมีการซ่อมแซมครับ มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถือว่าพอได้อยู่นะ ได้การทำงาน เกียร์3นี่เราต้อง ดูกันใหม่ครับ น่าจะอยู่ที่ชั้นเกียร์แม้นก็น้ำมันมันรอด ก็งาน ประมาณตรงนี้ 4-5 เส้นครับ ถนน 4-5 เส้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำการวิ่งแล้ว ทำการวิ่งหิน ไว้ว่ากันต่อนะครับ เราสู้กันใหม่ เสียงนิ่มครับ เสียงนิ่มนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีแรงนะมีแรงอยู่ ก็แรงดีอยู่ครับ แต่ก็ต้อง ทำไปซ่อมไปครับเพราะว่า มันก็ตามสภาพไปแหละ เรื่องของเรื่องก็คือ รถคันนี้ประมูลมาก็จริงครับ ประมูลมาเสร็จเอามาใช้ในไทย พอใช้ไปแล้วก็ ไม่ได้ซ่อมบำรุงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จอดทิ้งไว้ปี2 ปีครับ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ ผมก็ต้องบูรณะครับไม่เป็นไร เราต้องทำ ต้องบูรณะใหม่ สู้กันไปทำต่อไป ฟังเสียงก่อน ก็โหดอยู่ ไม่ได้เหยียบแรงครับถ้าเหยียบแรงก็ แล้วเปลี่ยนปลอกสูบใหม่นะครับปลอกสูบแตก ผมไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้เป็นไรปลอกสูบชอบแตก เราไม่ได้เรียนช่างมานะแต่เราก็ทำไปนะครับ ทำไปซ่อมไป ทีมงานนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับอยากใช้บริการนะ มีงานเกตงานบทเรียกทีมงานเรานะครับหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ ระบบใจหนุ่มภูทรครับ พร้อมบริการพี่บริการน้องครับ <laughs> พรุ่งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณเสี่ยยุทธเจอกันที่ นั่นแหละ ที่ อะไรล่ะเขื่อนหัวนานะครับ รถบดอยู่ตรงโน้นนะครับจอดทิ้งไว้ไม่ได้เอามานะครับวันนี้มาเกตทางนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปทางโน้นเหมือนเดิมครับ ฝากทุกคนกดติดตามครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วเด้อครับไปแล้วครับสวัสดีครับ